อยู่ดีๆก็มีดราม่าเกิดขึ้นซะแล้ว มันคืออะไรรู้ไหม ไปซูมดู มันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ
And how careless we could be.
รูปเมื่อสักครู่นี้เฮเลนาเป็นคนส่งมานะครับ มันขึ้นกิจกรรมว่า นักกระบี่ลิลลี่แดงกิจกรรมยอดเยี่ยม กิจกรรมนี้มีต้นตอเหตุอย่างหนึ่งครับ ก็คือภารกิจใช้นักกระบี่ลิลลี่หรือเข้าร่วมแมตช์ที่มีนักกระบี่ลิลลี่สามครั้ง แต่ของรางวัลที่เป็นต้นเหตุเลยคือดาวเจ็ดสิบห้าดวงได้ยังไง วันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ครับ ซึ่งปัจจุบันทางทีมงานได้อัปเดตแล้วนะครับ เป็นหนึ่งดาว และแล้วทางทีมงานก็ส่งของชดเชยมาให้สามอย่างคือ เหรียญทองสามร้อยเหรียญ ดาวสามดวง และบัตรรักษาจัดอันดับ และสำหรับบางท่านที่ได้เจ็ดสิบห้าดาวเมื่อสักครู่นี้ ทางทีมงานก็จะหักดาวทั้งหมด และสำหรับบางท่านที่ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็ยินดีด้วย เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน ลืมไปหมดแล้ว และสำหรับคนที่ทำไปเพื่อผลประโยชน์นะครับ อย่าหาทำเด็ดขาด ถ้าใครโดนแล้วก็ซวยไปครับทุกคน ถือว่าใช้หนี้กันไปนะ ถือว่าโชคดีไปที่ผมไม่ได้เล่น สำหรับคนที่กำลังจะถามผมนะครับว่าผมเล่นเกมอะไรในตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเลยครับ ก็คือเกม High Energy Heroes นั่นเองครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Apex สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับ Tom and Jerry Chase ผมยังเล่นอยู่ไหม ผมก็ตอบเลยว่ายังเล่นอยู่นะครับ แต่ไม่มีเวลาเท่านั้นเอง เพราะนึกคอนเทนต์ไม่ออกครับ สุดท้ายนะครับ คิดถึงผมในเกม Tom and Jerry Chase กันไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ส่วนผมน่ะเหรอ ผมก็คิดถึงเกมนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นเกมนี้ก็ตามนะครับ โอเคดราม่าจบพอแล้วนะครับ และข้อสรุปที่ผมไม่ได้เล่นด้วย ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปมาให้ดูแน่นอนครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน คลิปมันสั้นก็ขออภัยเด้อ เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย กดซับด้วย